บิตคอยน์ดิ่งทะลุ 62,000 ตลาดคริปโตสั่นสะเทือนครับ บิตคอยน์ดิ่งเหวทะลุ 62,000 ดอลลาร์ เงินทุนไหลออกจาก ETF หนุนราคาทรุดนะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ บิตคอยน์ได้ประสบกับการร่วงลดลงอย่างรุนแรงครับ ซึ่งทะลุผ่านระดับราคา 63,000 ดอลลาร์ เป็นครั้งแรกครับในรอบ 2 สัปดาห์ หลังจากที่เพิ่งสร้างสถิติใหม่นะครับที่ระดับสูงสุดตลอดกาลที่ 73,750 ดอลลาร์ไม่นานมานี้นะครับ ล่าสุดนะครับก็ตอนนี้ก็ราคาบิตคอยน์นะยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องครับ โดยทะลุระดับ 62,000 ดอลลาร์แล้วนะครับ ซึ่งทำให้นักลงทุนแล้วก็นักเทรดต่างก็รู้สึกกังวลนะครับ จากกราฟ Bitcoin USD นะฮะบน Trading View ครับ แสดงให้เห็นว่าราคา Bitcoin ยังคงร่วงลงอย่างต่อเนื่องครับ โดยลดลงประมาณ 5% ครับในช่วง 24 ชั่วโมงนะครับ โดยราคา Bitcoin ได้ร่วงทะลุระดับต่ำกว่า 62,000 ดอลลาร์ ส่งผลให้มูลค่าตลาดลดลงเกือบ 90,000 ล้านดอลลาร์เลยนะครับ สำหรับสาเหตุของราคาที่ร่วงอย่างรุนแรงนะฮะในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจาก หลังจากราคาพุ่งสูงขึ้นนะฮะในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบจากความเคลื่อนไหวที่ไม่คึกคักของกองทุน Bitcoin Spot ETF นะครับ ข้อมูลจาก Fairside Investor เขาระบุว่ามีเม็ดเงินไหลออกสุทธินะฮะจากกองทุน ETF นะฮะเป็นมูลค่า 154.3 ล้านดอลลาร์ครับ ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนะฮะนอกจากนี้เนี่ยยังมีการไหลเข้าสุทธิของเงินทุนลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ในกองทุนเหล่านี้นะในช่วงวันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์นะครับ ปริมาณเงินทุนไหลเข้าเฉลี่ยของกองทุน ETF ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึงวันพุธที่ผ่านมานะครับ มีทิศทางเป็นบวก โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 481.4 ล้านดอลลาร์ครับ สิ่งนี้บ่งชี้ถึงแรงซื้อ Bitcoin ครับโดยรวมที่ค่อนข้างมาก แล้วก็ยิ่งกองทุน ETF เหล่านี้เนี่ยได้รับเงินทุนไหลเข้ามากเท่าไหร่ครับ ก็ยิ่งแสดงถึงความต้องการ Bitcoin ที่มากขึ้นเท่านั้น ในขณะเดียวกันครับกองทุน Bitcoin Spot ETF ของ Grayscale ครับ GBTC ก็เพิ่งจะประสบกับการไหลออกของเงินทุนครั้งใหญ่ที่สุดนะครับ นับตั้งแต่เปลี่ยนโครงสร้างจากกองทุน Trust มาเป็นกองทุน ETF ครับ ก็โดยมียอดสุทธิอยู่ที่ 642.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นการทุบสถิติใหม่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับในอดีตนะครับกองทุนอื่นๆ ที่มีการลงทุนใน Bitcoin จะช่วยชดเชยเงินลงทุนที่ไหลออกจากกองทุน GBTC ได้ครับ แต่ว่าเมื่อวันก่อนนะฮะแม้กองทุน ETF อื่นๆ จะมีเงินทุนไหลเข้านะฮะรวม 488.2 ล้านดอลลาร์ก็ตาม แต่ภาพรวมแล้วกลับกลายเป็นการไหลซะส่วนมากนะฮะดังนั้นเนี่ย เมื่อพิจารณาภาพรวมของกองทุนเหล่านี้แล้วเนี่ยจึงส่งผลกระทบต่อราคา Bitcoin ในทางลบนะครับ กองทุน Bitcoin ที่มีการซื้อขายโดดเด่นที่สุดในช่วงที่ผ่านมานี้คือ IBIT ครับของ BlackRock แล้วก็ FBTC ของ Fidelity นะครับในขณะที่เมื่อวานนี้นะครับกองทุน IBIT มีเงินทุนไหลเข้าอย่างแข็งแกร่งที่ 451.5 ล้านดอลลาร์และในทางกลับกันครับกองทุน FBTC ของ Fidelity ดึงดูดเงินทุนได้เพียง 5.9 ล้านดอลลาร์ครับซึ่งถือเป็นระดับต่ำที่สุดนับตั้งแต่เปิดกองทุนเลยนะ ในตอนนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยมีการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 62,171 ดอลลาร์ครับก็อ้างอิงข้อมูลจาก CoinMarketCap นะครับ ถ้าเราดูกันตามเนื้อหาข่าวหลายคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยโอ้อุตส่าห์ทำ all time high แล้วร่วงดิ่งลงมาเลยนะครับน่ากลัวมากลงมาประมาณหมื่นเหรียญเลย มันรู้สึกเยอะเกินไปหรือเปล่านะแต่สำหรับผมผมมองว่าเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะ halving แล้วการที่มันพุ่งขึ้นไปสูงมันก็ต้องย่อลงมาแน่นอนครับแต่มันจะลงต่ำกว่า 60,000 ลงไปถึง 50,000 ไหมผมเชื่อว่าไม่ถึงแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวพอประมาณหลัง halving ไปแล้ว อาจจะขึ้นกลับไปแล้วลงมาอีกนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะย่อขึ้นย่อขึ้นนะครับแต่ที่ผมค่อนข้างจะเชื่อตามสถิติก็คือว่าหลังจากเกิด halving ไปแล้วสักระยะหนึ่งอาจจะ 6 เดือนขึ้นไป ราคาเนี่ยอาจจะพุ่งกลับขึ้นไปแบบ คาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้นะครับก็ได้คุยกับเพื่อนๆนะครับว่าถ้าผมทำนายนะสำหรับผมผมว่าภายในปี 2025 ราคา Bitcoin น่าจะแตะเกิน 150,000 ดอลลาร์ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้ แต่สำหรับผมผมไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวเลยตอนนี้ ใครที่เทรดระยะสั้นอันนี้น่ากลัวแน่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณถือยาวๆ ปล่อยไปเลยครับ ช่างหัวมันไม่ต้องสนใจเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับ บ้าที่สุดเรื่องของ Bitcoin ครับ ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ที่นี่THAITOWN channel นะครับ คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลก เพราะว่าทุกที่มีคนไทยครับ support กันได้ครับโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วคุณยังสามารถที่จะเติมกำลังใจให้กันนะฮะโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ได้ด้วยนะครับ หรือใครอยากจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงแบบรายเดือนนะคุณกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้เลย ก็สามารถทำได้เช่นกันง่ายมากๆเลยนะครับผม และเรายังมีไลฟ์สดนะครับในหัวข้อการเมือง 6 วันต่อสัปดาห์ครับวันอาทิตย์จนถึงวันศุกร์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปที่นี่ครับ THAITOWN channel นะครับ ส่วนใครที่อยากจะ เข้ามาเทรดนะครับ cryptocurrency และยังไม่มีกระเป๋าใน digital wallet ที่เป็น crypto wallet นะครับ แล้วก็ยังไม่เคยมีกระดานเทรดไหนเลย หรือว่าบางคนอาจจะมีแล้วแต่อยากจะลองเปิดที่อื่นเพื่อกระจายความเสี่ยงดูบ้าง นะครับแนะนำตัวนี้ครับ Bybit นะฮะ Bybit ครับเป็น top 5 ของโลกเลยนะครับ ตอนนี้เป็นกระดานให้บริการซื้อขายแลกเปลี่ยน cryptocurrency ที่มีผู้ใช้มากนะติด top 5 ของโลก รับรองว่า มั่นใจได้ปลอดภัยนะครับ แค่คุณนะครับเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้สมัครนะครับ สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะหลายอย่างเลยทั้ง reward นะครับแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมในการรับเหรียญพิเศษด้วยนะตอนนี้มีเหรียญ KUB นะครับของ Bitkub เข้ามา list ในกระดานนี้แล้ว แล้วก็มีกิจกรรมพิเศษอยู่ด้วย ยังไงสมัครโดยใช้ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ